Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะวันนี้เมย์มาอยู่คลองสิบสามลำลูกกาปทุมธานีนะคะ อันนี้คือทางเข้าที่จะไปดูที่ดินของเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศด้านทางเข้าที่จะไปดูที่ดินของเรานะคะ อ่าทางนี้นะคะวิ่งไปคลองสิบสามลำลูกกานะคะ ไปบริษัทไทยน้ำทิพย์บริษัทนีโอ บริษัทชิปเป้นะคะโรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะไปทางด้านนี้นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ไปรังสิตนครนายกนะคะ ทางด้านนี้นะคะถ้าวิ่งมาจากรังสิตนครนายกนะคะ ให้สังเกตนะคะมัสยิดแรกนะคะคือมัสยิดตรงนี้นะคะชื่อมัสยิดนูรุตอิสลามนะคะนี่นะคะ ส่วนตรงด้านนี้นะคะคือทางเข้านะคะจะอยู่ข้างมัสยิดนะคะไปทางด้านนี้นะคะถึงที่ดินนะคะประมาณนะคะเจ็ดร้อยเมตรนะคะโดยประมาณนะคะนี่นะคะ ทางเข้านะคะ นี่นะคะไปทางนี้นะคะดูที่ดินของเรานะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะไปชมที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ ตามมานะคะ อ่ามาถึงที่ดินที่เราประกาศขายแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นะคะเมย์ให้ดูทางเข้าที่จะมาดูที่ดินนะคะ อ่าตอนนี้นะคะอัปเดตนะคะที่ดินคลองสิบสามลำลูกกาปทุมธานีนะคะเหลือสองแปลงสุดท้ายแล้วนะคะขนาดเนื้อที่นะคะหนึ่งไร่นะคะหน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบแปดเมตรนะคะส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ห้าสิบแปดเมตรนะคะ อ่าอันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินที่เหลือนะคะ นี้เหลืออยู่สองแปลงสุดท้ายแล้วนะคะแปลงที่สามแล้วก็แปลงที่สี่นะคะอันนี้คือแปลงที่สามนะคะ อ่าส่วนแปลงที่สี่อยู่ตรงหน้านู้นนะคะ นี่นะคะบรรยากาศของแปลงที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินคลองสิบสามลำลูกกาปทุมธานีนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์เมนะคะศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ สำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ